안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามได้รับฟังกันนะครับเป็นเรื่องราวปังๆดีๆ กับสถิติที่เด็กๆนั้นสามารถทำได้ในตอนนี้ทั้งๆที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือเพลง DREAM นั่นเองนะครับ เพลง Pre-Debut Song ของ BABYMONSTER ที่ปล่อยออกมา และเป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนนั้นเนี่ยฟังแล้วฟังเล่าตกหลุมรัก BABYMONSTER กันทุกครั้งที่ได้ฟังเลยนะครับ เพลงซึ้งๆ ความหมายดีๆ บวกกับเสียงเพราะๆของเบมอนทั้ง 7 คนรวมกันแล้วทำให้เพลง DREAM นี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเพลงเดบิวต์แต่ว่าเพลง DREAM ของเบมอนนั้นเนี่ยก็สร้างเรื่องราวสร้างสถิติต่างๆ ไว้ได้อย่างมากมายเลย ครั้งนี้นะครับ DREAM สามารถที่จะขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 นะครับบน Genius Korea K-Ballad Chart นั่นเองนะครับ เป็นชาร์ตประจำเดือนของพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเอง DREAM นะครับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 แบบว่าสูงสุดเลยนะตอนนี้บน Genius Chart ซึ่งอยู่ในโหมดของ Korea Ballad Chart นั่นเองนะครับ แต่ละเพลงที่ติดอันดับมานั้นเนี่ยก็คือเป็นเพลงที่เพราะมากๆ เป็นเพลงบัลลาดที่แบบฟังแล้วจะต้องฟังซ้ำอีกแน่นอนนะครับ แต่ DREAM นั้นเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ได้เลยเรียกได้ว่าได้รับการตอบรับที่ดีสุดๆนะครับ เป็นกระแสมากๆ และนี่คือเพียงแค่ Pre-debut song เท่านั้นนะครับ ซึ่งในแต่ละอันดับเนี่ยก็จะมีของวง Girl Group นะครับที่ติดมาใน top 3 กันด้วย อันดับที่ 1 เลยก็คือ BABYMONSTER DREAM นะครับขึ้นมาอยู่ในอันดับนี้ และอันดับที่ 2 เป็นของ aespa ใน Till We Meet Again อันดับที่ 3 คือ G-Idle ใน Peter Pan นะครับ 3 วง Girl Group เท่านั้นที่ติดอยู่ใน top 5 นี้และ BABYMONSTER ส่งเพลง DREAM ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ทั้งๆที่เป็นวง Girl Group ที่ยังไม่ได้เดบิวต์และก็เป็นเพลง Pre-Debut Song เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นเพลงที่แบบว่าเปิดออกมาพร้อมกับอัลบั้มเปิดตัวเดบิวต์อย่างเป็นทางการเลย บอกเลยนะครับว่าถ้าหากว่าเปิดตัวเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยเพลง Title คือเตรียมจองอันดับปังๆไว้ได้แน่นอน เพราะว่าแม่เกาเขารอคอยกันสุดฤทธิ์มากๆ แถมทั่วโลกเนี่ยก็ยังรอการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของ BABYMONSTER กันอยู่ มารอไปด้วยกันอีกต่อไปนะครับทุกคนเราเชื่อว่าอีกไม่กี่อึดใจแน่นอนทาง YG นั้นเนี่ยจะปล่อยออกมาให้เราได้เห็นกัน แต่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยรอแล้วรออีก4ทุ่มปุ๊บนึกว่าจะมีคลิปวิดีโอใหม่นะครับเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าปล่อยมาร้องเพลงแบบกับขาตั้งไมค์ที่หลายๆคนเนี่ยรอดูกันอยู่ แต่ก็ไม่มีนะครับไม่ได้มีคลิปใหม่ถูกเปิดตัวออกมา ด้วยเหตุนี้เองหรือเปล่า YG ก็เลยให้เด็กๆเบมอนนั้นเนี่ยมาชดเชยให้กับแฟนคลับให้หายคิดถึงด้วยการลง Instagram นะครับแบบโพสต์เดียวกันครบทุกคนไปเลย แล้วก็มีโพสต์รวมด้วย รวมไปถึงคลิปเต้นต่างๆอีกมากมายใน IG แล้วก็ใน TikTok เพื่อไม่ให้แฟนๆเนี่ยคิดถึงกันจนเป็นบ้าไปก่อนนะครับก็เลยมีคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ มาให้เรานั้นได้ดู ให้หายคิดถึงกันไป เพราะว่าในวันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้มีคลิปไม่ได้มีคอนเทนต์ลงในช่อง YouTube นะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไป ว่าในวันจันทร์หรือว่าวันอาทิตย์นี้จะมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งเรื่องของ BABYMONSTER ที่เรานั้นจะนำมาแชร์ให้ทุกคนนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถิติเลยเกี่ยวกับยอดไลค์นั่นเองนะครับ Most Like Video จาก Girl Group ใน Generation ที่ 4 บน YouTube ประจำปี 2023 นี้นะครับ ในเพลงที่ปล่อยออกมา DREAM นะครับจาก BABYMONSTER เนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ ทุกคนขยับขึ้นมาอีก 1 อันดับ โดยยอดกดไลค์ทั้งหมดอยู่ที่ 1.3 ล้านนะครับ เป็น 1.3 ล้านกับอีก 290,000 กว่าไลค์นั่นเองนะครับ เพิ่มขึ้นมาจากเดิมอยู่ตอนแรกอยู่ในอันดับที่ 6 นะครับ ตอนนี้แซงหน้าเพลง OMG ของ New Jeans ขึ้นมาได้แล้ว ซึ่งเพลง OMG ของ New Jeans นั้นมียอดกดไลค์ทั้งหมดอยู่ที่ 1,328,000 นะครับแต่ของ DREAM จาก Baemon นั้นอยู่ที่ 1,329,000 นั่นเองขยับขึ้นมาอีก 1 อันดับนะครับ เจาะเข้ามาอยู่ใน top 5 ของ Most Like Video Generation ที่ 4 Girl Group บน YouTube ของปี 2023 นี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง บอกเลยนะครับว่าปังแล้วก็งานดีมากๆ เด็กๆเบมอนเขามากันรัวๆ เพลง DREAM เนี่ยไม่ได้มี MV แบบจริงจังแบบถ่ายอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ตัดสลับเอาช็อตต่างๆ ซีนต่างๆ ในรายการ BABYMONSTER เนี่ยมาเปิดเผยให้ได้ดูกัน และก็เสริมซีนใหม่ๆเข้ามาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่ายอดไลค์เนี่ยขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ เป็นอันดับที่ 5 แล้วของ Most Like จาก Girl Group ใน Generation ที่ 4 ปี 2023 นี้บน YouTube นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง